จะขายของละมาค่ะ กูจะขายของนะคะ ใครไม่พอใจกติการ้านกูนะคะ กรุณาอย่าดัดจริตดูนะคะ มึงออกไปเลยนะคะ โอเคไหมใครไม่พอใจกติการ้านกูนะคะ อย่าดัดจริตดูนะคะ มึงไม่ต้องซื้อค่ะ มึงออกไปเลยนะคะ กูรำคาญนะคะ ไม่ชอบดราม่านะคะ เป็นคนขี้รำคาญนะคะ โอเคนะคะ จบนะ จะขายของแล้วค่ะ จบนะคะ นะ แอดมินมายัง โอเคไหมโอเคนะ คนเป็นคนขี้รำคาญนะ ไม่ชอบพูดเยอะนะ ลากกูเข้าห้องกูออกแม่งหมดเลยนะ กูไม่รับสั่งฟังขี้อะไรทั้งนั้นนะคะ กูเอาระบบกูค่ะ กูไม่เอาระบบใครนะคะ จบนะคะ ใบนี้ค่ะ今もうすぐクリさん来るです。これ、これさん、何？そうです。クリさん来るね。商品分けるね。โอเคนะคะ กินอะไรคะ อ๋อ ไม่ได้กินเบียร์นะคะ กาแฟค่ะ ไม่ไม่แดกเบียร์แต่เช้านะคะ กาแฟค่ะ มีคนบอกว่าอีเป้งมันแดกเบียร์แต่เช้า อีเหี้ยกระป๋องเบียร์จะที่ไหนนะเมือง อีดอกกาแฟเมือง กูต้องโดบไง กูไม่ค่อยได้นอนนะคะ ไม่งั้นกูอยู่ไม่ได้นะคะ ทุกวันนี้อยู่ได้นะคะ ยังไม่ตายก็เพราะกาแฟนี่แหละค่ะ โอเคไหมคะ ถ้าไม่ได้แดกกาแฟนี่ตายแน่นอนนะคะ โอเคไหมคะ ที่ยังมีชีวิตอยู่ได้เนี่ยเพราะกาแฟนะคะ ต้องขอบคุณบริษัทกาแฟทุกบริษัทนะคะ ที่ผลิตกาแฟมาให้เป็กกี้แดกนะคะ ไม่งั้นชีวิตนี้กูหาไม่เลยนะคะ กูอยู่ไม่ได้จริงๆนะ โอเคไหมคะ ขอบคุณบริษัทกาแฟทุกบริษัทเลยนะคะ ที่ผลิตกาแฟมาให้กูแดกนะคะ ไม่งั้นกูอยู่ยากเลยค่ะ เพราะกูนอนหกโมงเช้าตื่นตื่นแปดโมงเช้านะคะ และระหว่างตลอดวันกูก็ทำงานยี่สิบสี่กับยี่สิบสี่นะคะ ประมาณยี่สิบสองชั่วโมงนอนสองชั่วโมงนะคะ ขอบคุณบริษัทกาแฟทุกบริษัทนะคะ ที่ผลิตกาแฟมาให้เป็กกี้แดกนะคะ ขอบคุณมาก จบนะคะ นะคะ พนักงานใหม่ล้อหรอ <laughs> หุ่นหน่วยก้านดีมาก ก็แอบเล็งนิดหน่อยนะ โอเคไหมพนักงานใหม่ไง หน่วยก้านดีมากนะ สูงนะ หล่อนะ จมูกก็โด่งนะ หน้าหล่อหล่อนะ นะ พนักงานใหม่นะ ก็แบบ น้ำลายหกนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยนะ แต่ว่าเราไม่กินเราไม่กินไก่วัดอะไรอย่างเงี้ย เข้าใจไหมคะ เราไม่กินไก่วัดนะ ก็น้ำลายหกก็เช็ดหลายรอบต่อวันนะคะ แต่ก็แบบนะ เออนะ หุ่นก็ดีหน้าก็หล่อ น้ำลายก็ย้อยไปก็เช็ดกันไป อะไรอย่างเงี้ยแต่เราก็ไม่กินไก่วัดนะคะ นะ ไก่วัดเราไม่แดกนะคะ เพราะว่าเป็นพนักงานของเราเราไม่เราไม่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 สนใจนะ ถึงจะหล่อขนาดไหนขาวเป๊ะเวอร์ โอป้าเราก็ต้องอดใจไว้นะคะ โอเคนะ <laughs> เดินมาแล้วหล่อเนอะ มาค่ะ เปิดประมูลค่ะใบนี้นะ นะคะ ประมูลสองนาทีนะคะ ราคาตามใจมึงนะคะ โอเคไหม นะคะ เปิดประมูลนะสองนาทีนะคะ ราคาตามใจมึงอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วแต่นะคะจะให้นะ เท่าไหร่ก็ปล่อยโอเคไหมนะคะ เริ่มเลยค่ะ หนึ่งสองสามจับเวลาสองนาทีนะ ลูกค้าช่วยจับเวลาหน่อยสองนาทีนะ ไม่มีนาฬิกานะคะ จับเลยนะคะ ประมูลหอยนะคะ หอยใบนี้ใหญ่กว่าหอยเป็กกี้นะคะ โอเคไหมเทียบกันแล้วมันใหญ่กว่าเยอะเลยนะดังนั้นคุณสามารถใช้งานได้เยอะนะคะ หอยเป็กกี้ใช้งานได้น้อยนะคะ แต่ว่าหอยอันนี้ใช้งานได้เยอะมากนะคะ เปิดประมูลมาค่ะตอนนี้นะคะ คุณอ้อมห้าร้อยนะคะ คุณอีมห้าร้อยนะคะ โอเคนะ คุณมินห้าร้อยนะคะ มาค่ะ ใครจับใครจับเวลาอยู่สองนาทีสองนาทีครบบอกเป็กกี้ด้วยนะคะ คุณอะไรนะสี่พันเจ็ดร้อยนะคะ คุณแหม่มหกร้อยนะคะ พี่นุ้ยเจ็ดร้อยนะคะ มาค่ะสองนาทีบอกเลยนะคะ พี่นุ้ยเจ็ดร้อยค่ะเจ็ดร้อยค่ะ พี่นุ้ยใครต่อใครต่ออ่ะพี่นุ้ยเจ็ดร้อยนะกว่าพี่อ้อมเก้าร้อยนะ พี่อ้อมเก้าร้อยนะคะ คุณอีฟแปดร้อยนะ ไม่ทันแล้วคุณอีฟเก้าร้อยไปปาไปละสองนาทีนะ ขอสองนาทีนะคะ พี่แหม่มพันหนึ่งค่ะ พี่แหม่มพันหนึ่งนะคะ พี่เล็กพี่เล็กแปดร้อยไม่ทันแล้ว พี่แหม่มพันหนึ่งนะคะครบสองนาทีรีบบอกหน่อยครบสองนาทีรีบบอกหน่อยนะแอปไม่เคยฟันฟังคุณเป็ดมันก็สนุกดีเพลินนะคะนะคะ พี่แหม่มพันหนึ่งใครสู้พี่แหม่มมั่ง คุณเมย์คุณเมย์พันหนึ่งคุณเมย์แพ้พี่แหม่มหนึ่งร้อยนะคะ คุณอีฟพันสองนะคะ คุณอีฟพันสองค่ะนะคะ คุณมดพันหนึ่งนะคะ คุณอีฟพันสองแล้วนะคะ โอเคนะ คุณอ้อมพันหนึ่งนะคะ ไม่ทันนะคะคุณอีฟน่าจะได้นะคะสองนาทียังสองนาทีบอกด้วย โอเคไหม สองนาทีบอกนิดนึงนะ คุณโบพันสองนะคะ คุณโบพันสองนะคะ คุณปุ้มพันสามนะคะ คุณปุ้มพันสามนะคะ นะ คุณปุ้มพันสามนะคะ คุณนุ้ยนะ นะคะ มาพันสามแล้วนะคะ โอเคนะ คุณอ้อมพันสองไม่ได้นะ อยู่ที่พี่นุ้ยนะคะ ก็อยู่ที่คุณปุ้มนะคะ พูดผิด คุณเมย์พันสามยังอยู่ที่คุณปุ้มค่ะ อยู่ที่คุณปุ้มที่พันสามนะคะ คุณตุ๊กพันสามนะคะ ยังอยู่ที่คุณปุ้มค่ะ ยังอยู่ที่คุณปุ้มนะคะ คุณอีฟพันสามห้าสิบค่ะ อยู่ที่คุณอีฟค่ะ อยู่ที่คุณอีฟนะคะ ต่อเลยค่ะ นะคะคุณอีฟพันสามห้าสิบนะคะใครจะสู้คุณอีฟอีกไหมคะมีไหมมีไหมมีไหมนะคะสองนาทียังนะคะคุณแยมไม่ทันนะคะอยู่ที่คุณอีฟพันสามห้าสิบนะคะ สองนาทียังสองนาทีบอกเลยด้วยนะจะปิดนะคะคุณปุ้มพันสี่นะคะสภาพดีเลยนะ คุณปุ้มพันสี่คุณมุกพันสี่นะคะ นะคะคุณมุกพันสี่ต่อมาเลยจ้า ต่อมาเลยนะนะคะคุณมดพันเจ็ดนะคะคุณมดพันเจ็ดนะ คุณมดพันเจ็ดนะคะคุณมดมาพันเจ็ดนะคะคุณมดพันเจ็ดนะคะคุณมดพันเจ็ดนะคะคุณมดมาพันเจ็ดนะคะพี่เดียนะคะพี่เดียมาพันเก้านะคะพี่เดียมาพันเก้านะคะพี่เดียมาพันเก้านะคะ พี่เดียได้พันเก้านะคะตอนนี้อยู่ที่พันเก้านะคะอยู่ที่พี่เดียพันเก้านะคะหมดเวลาแล้วโอเคปิดขอบคุณค่ะน้องเบียร์ที่มาบอกพี่เดียพันเก้านะคะรวมส่งขอบคุณมากค่ะ พันเก้ารวมส่งขอบคุณมากค่ะพี่เดีย มาต่อนะคะ มาต่อด้วยใบนี้นะคะ มาต่อด้วยใบนี้นะคะคลิปปอนะคะคลิปปอนะคะขอหนึ่งนาทีนะคะสองนาทีนานไปเว้ยขี้เกียจพูดนะนานไปสองนาทีนะขอหนึ่งนาทีนะคะเท่าไหร่ก็ปล่อยนะคลิปปอนะคะเริ่มต้นศูนย์บาทนะคะนับนะคะหนึ่งสองสามเริ่มเลยค่ะ หนึ่งสองสามเริ่มเลยค่ะมาเลยค่ะมาเลยค่ะ มาเลยพี่เดียพันเก้าพันเก้ารวมส่งมาเลยค่ะของส่งพรุ่งนี้นะคะ โอเคไหมคุณแยมหอย ค่ะพี่เดียได้นะรวมส่งนะคะพี่เดียของส่งพรุ่งนี้นะคะ มาต่อเลยค่ะ แอดมินเก็บทันไหมแอดมินออกมะนาวเก็บทันนะคะโอเคจ้าเริ่มต้นใบนี้พันหนึ่งค่ะเปิดมาพันหนึ่งคุณอ้อมนะคะพี่หมวยให้สองพันนะ ปิดเลย ราคาโอเวอร์นะคะไม่ต้องหนึ่งนาทีละ พี่หมวยรับไปนะคะสองพันบาทรวมส่งขอบคุณมากค่ะ นะ <laughs> เปิดมาสองพันคงไม่มีใครสู้หรอกนะมันมันมันไวเกินนะ <laughs> โอเคไหม ใบนี้นะคะ ใบนี้นะคะ ใบนี้นะคะสภาพนี้นะคะเริ่มนะคะขอสามสิบวินาทีนะคะคือขอไปไวๆเลยนะขอสามสิบวินาทีสองนาทีสามนาทีนับหนึ่งนับสองขี้เกียจนับนะเหนื่อยนะโอเคนะขอสามสิบวินะคะมาค่ะจับเวลาสามสิบวินาทีใครเป็นคนจับเวลามาเลยโอเคนะ มาค่ะใบนี้นะคะราคาเริ่มต้นศูนย์บาทนะคะเปิดเลยค่ะหนึ่งนะคะสองนะคะสาม สี่ห้าหก เจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบปิดแล้วค่ะปิด ปิดที่คุณอ้อมนะคะ หนึ่งพัน บาทนะคะ ปิดที่คุณอ้อม หนึ่งพัน บาทรวมส่งขอบพระคุณมากค่ะ จบนะคะ ปิดแล้วนะคะสามใบไปแล้วเรียบร้อย โอเคนะคะ ก็คือประมูลก็มีนะขายก็มีนะแล้วแต่นะคะใครจะได้ของถูกของแพงก็รอดูกันแล้วกันเนาะ โอเคไหมคะใครจะได้ถูกของถูกของแพงก็ไม่รู้นะคะก็โอเคนะก็ลองมาจับของกันเนาะโอเคไหมปิดไปแล้วนะคะเมื่อกี้สามใบจบนะคะ คือทางเราไม่ยืดเยื้อนะคะคลิกพูดเยอะไงยืดเยื้อแล้วต้องมานับเยอะ โอเคไหม ของส่งพรุ่งนี้นะคะล็อตนี้ โอเคนะเดี๋ยวมาใหม่ สามสิบนาทีเพราะว่าอะไรรู้ไหมจะไปบอกที่โกดังว่า กูจะเอาอย่างเงี้ยกูจะจัดของแบบเนี้ยมึงจัดของแบบเนี้ยนะกูจะเอาอย่างเงี้ยเดี๋ยวไปบอกมันก่อนกูอยากได้อย่างเงี้ยกูจะทำอย่างเงี้ยมึงต้องทำอย่างเงี้ยไปบอกมันก่อนแป๊บหนึ่งเดี๋ยวมาใหม่โอเคนะคะ ผู้ชายหล่อเยอะค่ะที่โกดังเต็มเลยผู้ชายหล่อ ผู้ชายหล่อนะผู้ชายหล่อผู้ชายหล่อนะ ทำงานนะทำงานนะเอาทำงานนะน้ำสีก็น้ำลายหกไปนะคะผู้ชายหล่อนะโอเคไหมคะพนักงานหล่อมากเด็กๆออทั้งนั้นเลยรับแต่คนหล่อๆนะเอออะไรนะมันกระชุ่มกระชวยลูกตาไงคือสีก็แก่แล้วอะไรอย่างนี้นะก็ต้องรับเด็กๆอะไรอย่างเงี้ยหล่อๆอะไรอย่างเงี้ยโอป้าโอป้าอะไรอย่างเงี้ยนะโอเคไหมเออนางทำงานโอ้ นะอีป้าก็แก่แก่ต่อไปนะแล้วไอ้อีป้าก็แก่ต่อไปแต่พนักงานใหม่ก็ต้องเด็กแล้วรอๆอะไรเงี้ยโอป้าอีป้าก็เหี่ยวต่อไปนะคือมึงอยู่เหี่ยวอย่างเดียวไอ้ป้านะนะเคยอยู่เหี่ยวอยู่แก่อย่างเดียวนะมีจูก็ไม่ได้ทำอะไรนะเอาไว้ล้างห้องส้วมนะคะอีป้าเนี่ยนะคือเอาไว้ล้างห้องส้วมมามีจูก็ไว้แค่ล้างห้องส้วมอีป้าไม่ได้ทำเหี้ยอะไรเลยนะคือเก็บไว้อย่างนั้นอะไรอย่างเงี้ยนะคือคือกูว่ามันน่าจะตายไปแล้วนะคะโอเคไหมคะแล้วกระชุ่มกระชวยหัวใจอะไรอย่างเงี้ยเออกระชุ่มกระชวยหัวใจรับแต่หนุ่มหล่อๆเด็กๆอะไรเงี้ยน้ำลายก็ไหลไปอะไรเงี้ยก็แอบมองไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะโอเคนะอีป้าก็เหี่ยวต่อไปอะไรอย่างงี้นะโอเคนะ จบนะคะเดี๋ยวกลับมาใหม่โอเคนะ